ครับ ดึงไปแล้วครับเรียบร้อย อือได้ปลาสลิดครับผมลากสเอ้ยปลาฉลาดนะครับนี่ เอาละมีอาการ ไหลหมดออก สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ GANGHOH Fishing ครับวันนี้เราก็พากันมาตกปลาที่หมายคลองนะครับผมคลองชลประทานนะครับที่น้ำนี่ส่งมาจากเขื่อนกิ่วลมเลยนะครับผมวันนี้น้ำ ก็ค่อนข้างมีสีน้ำตาลแดงนะครับ ก็จะมาลองดูว่า วันนี้จะ มีปลาอะไร บ้างนะครับในช่วงกลางวันนะครับ จะมาลองดูช่วงกลางวันก่อนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองชมกันครับผมเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ เย้ อืม อืมอืมอืม มีอาการครับมีอาการ ครับ ดึงไปแล้วครับเรียบร้อย มาเลยหนึ่งตัว นี่นะครับ หมอตะกับ โอ้ยเอาเข้าไปลึกอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวขอกดปลดปลาก่อนครับโอเค เดี๋ยวเราย้ายกันมาอยู่ตรงนี้นะครับสโต ซอยห้านะฮะ อยู่สโตที่บ้านต้องครับก็เดี๋ยวจะมาพักกินข้าวตรงนี้นะครับ เออเอาลงเบ็ดทิ้งมาตรงนี้ก่อน นะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราว่ากัน ครับผม กับข้าววันนี้ก็เป็น จิ้นหมูแดงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันก่อนนะ ระหว่างนี้ก็ปล่อยเบ็ด อยู่นั่นไปก่อน กินข้าวบรรยากาศริมน้ำแล้วกัน นี่ นี่นะฮะ มาพี่น้อง มากินด้วยกันครับ อุ้ยฟังอยู่กันเด้อ ทุ่นก็ขึ้นขึ้นลงลงนี่นะครับน้ำพัดไหลวนอยู่แถวหน้านี่นะ ถ้าปลากินก็คงจะคิดว่าสวดลงไปเลยนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตรงนี้ต้อง <coughs> รอจังหวะ <coughs> หลังสโตนี่ น่าจะมีปลาเยอะนะครับมีปลาเข้ามาวนเวียน โอมากาเสะจิ้นแดงครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่นะ ยอกครับ อืม ลำมาแซ่บ กับข้าวเหนียว ครับ กินด้วยกันครับพี่น้อง ทางบ้านผมมันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนปลาเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้หายหมดครับโดนช็อตครับ สารเคมีด้วยช็อตด้วย อืม รบเลยแข่งหก อืมได้ปลาสลิดครับผมสุดยอดเลย เก็บไปหนึ่งแต้มครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อน โอ้ยมาอีกตัวแล้วครับผม สลิดสลิดปลาสลากสเอ้ยปลาสลาดนะครับนี่เต็มปากเลยครับ แต่มาด้วยด้วยนี้ตะกี้ฝนตกนะครับเราก็เลยไม่ได้เก็บภาพแล้วได้ปลาอีกหลายตัวเลยนะ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนโอเค เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานรวมกัน ได้อยู่ครับวันนี้ อือหือ อร่อยแน่เย็นนี้ย่างครับผมโอเคครับ ใส่เหยื่อก่อนเดี๋ยวดูกันต่อครับผมเริ่มเลยแกงโฮ โอเค ใส่เหยื่อกันต่อ เลยครับผม นี่เห็นทุ่นไหม อืม นี่นะครับมาดูทุ่นไปพร้อมกัน เอาละมีอากาศ ไหลหมดออกไปแล้วนี่ครับ โดนแล้ว นี่ไง ขโมยเหยื่อโอเคครับผม ลงกันต่อ ดีนะยังไม่ลงคอลึก โอเคครับผมลงต่อ เห็นทุ่นไหม โอเคซูมให้ดูครับผม โอเค ก็ได้เวลาสมควรแล้วเลิกแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ ก็แสงใกล้จะหมดละผมไม่ได้เอาไฟฉายมาเดี๋ยว เรามาต่อทริปกลางคืนกันต่อเดี๋ยวยังไงก็ลองมาตามชมกันต่อครับเดี๋ยววันนี้มาดูผลงานกลางวันกันก่อนครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ยังจะได้มากนะครับที่ช่วงกลางวัน ฝนตกนะครับก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับพอได้อยู่นะครับ ดูผลงานหน่อย อืม นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวโชว์ให้ดูผลงานหน่อยครับเออ โอ้วันนี้ก็พอได้กินอยู่นะครับ ปลาได้ปลาสลิดมาด้วยนะครับ ได้ปลาสลิดมาตัวหนึ่ง ปลาตอง ปลาตองครับได้เพียบเลยครับปลาสลาบนะครับ ก็มีปลานิลแล้วก็ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับ <coughs> กับ ผู้ติดตามชม กันมาตลอดนะครับก็วันนี้ จบกันไปด้วยดีขอลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมตามรอยหลิวชิวธรรมชาติครับผม GANGHOH FISHING love เลยครับผมเย้